แล้วเราก็กำลังนั่งรถไปลงที่ท่าเรือกันนะคะ ว้าวลูก หวาดเสียวอะ ว้าวลูกติ๊กมา ฮัลโหล ไปไหนกัน พ่อลูกไปไหนกันครับ <laughs> เห็นไหมล่ะถ้าไปเที่ยวไหนกันคะเนี่ย อ๋ออันนี้เราก็กำลังจะไปขึ้นเรือนะคะ ขึ้นเรือตรงโน้นนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันบนเรือนะคะ ใส่ตังก่อนนะ ไปริมข้างในลูก ท้ายๆได้ปะ ทางนี้ลูกไหนคะ ร้อนไหมลูก นี่ก็ได้นั่งนี่ก็ได้ นี่ก็นั่งได้ น้ำมันร้อนทางน้ำมันร้อนค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่บนเรือแล้วนะคะ เราจะไปหาดตะเวกนะคะ ซึ่งเรือไม่มีคนเลยนะคะ
แม่ดำน้ำอยู่ไหนอะ เรือจม
มันเป็นราง ได้ค่ะ นั่งสวยๆโอ้โห ไป ลงแล้วเด้อ ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ โอ้นะคะหลับหาดตาแหวน ฝั่งนี้หาดสังวาน เล่นหาดไหนดี พี่ตาเล่นฝั่งไหนดีคะ น้องก็เล่นฝั่งไหนดี
อุ้ยแม่อะไรสีดำดำอ่ะ
ไหนหินเปล่าคะ
ไม่ใช่ หินอยู่ข้างล่างเหรอ
เฮ้ย ว่าอันนี้ไม่มีคนเล่นเลยอ่ะเด็กไปตะวัน ไอ้เจ้า โอ้ ตอนนี้เราก็อยู่หาดตาแหวนนะคะ หาดตาแหวนนะคะน้ำทะเลใสมากเลย พี่ตี้ เจอพี่ตี้เลยพี่ตี้อยู่นี่เองพี่ตี้ทำอะไรโหนะทะเลใสมากเลย หาดเป็นสีขาวเลยเหรอ
ใช่ใช่สีขาว
พี่ต้าลงมาดิคะลูก อุ้ยน้ำเย็นนี่หว่าแม่คิดว่าจะร้อน มาด้าโหน้ำมันใสมากจับปลาได้แล้ว ไหนดูดิมีตัวอะไรไหมโหน้ำใสมากเลยนะ
ไม่เป็นตัวอะไร
หอย มาลงมาเร็วมา
แม่ทำไมไม่ลงมา
ก็นี่ไงลงมา อ๋อมันมีขยะหรือเปล่ามาทางนี้ดิคะเร็ว
มาก็
ไหนทางนี้ ไปเลยโอ้ยน้ำใสมากเลยเนาะ ไปสิไป
ตาได้ด้วย
ไปสิตาไปสิ ไปเลยลอยน้ำเลย <laughs> ลงมาก็ไม่ร้อนเนี่ยดูพี่ดูน้องคนนั้นสิ ตาดูน้องนั้นใส่ชุดน่ารักมากเลยค่ะ น่าเห็นไหม <laughs> น้องน่ารักอ่ะ ไปสิไปเล่นเลยค่ะ
อะไรอ่ะ
ขยะไหมล่ะลูก เศษต้นไม้ใต้ทะเลมันขึ้นมาลูก พวกใบไม้ต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย
ทำไมทะเล
เดี๋ยวลงมาเล่นดิทำอะไร
กันเลย
เฮ้ย สองคนนั้นน่ะ เย้ อะไรนะ เฮ้ยขุดหาอะไรกินคะ ขุดหาอะไรกินครับ
เจอปูด้วยเมื่อกี้ แม่เดินไปได้นะพี่เลยจ้า
ไปปะลอยไปสิหนูก็ลอยไปสิคะ ลอยไปเลยเรามีห่วงยางกลัวอะไรล่ะ หนูวิตี้ลอยไปเห็นไหมนะ วิตี้ลอยน้ำไปโน่นแล้วอ่ะ
ป๋า
ฮะ หอยเหรอ แล้วแม่ก็เปียกหมดแล้วสักคะเนี่ย ไปเลย
ไปได้เด้อ
นี่เขามีห่วงยาง
ทำไมห่วงยาง กันหมด
นี่เลยตี้ไปไหน อากีต้าลอยน้ำเลยค่ะลอยได้นะลูกผืนทำไมน้ำเย็นน่าเล่นจังเลยอ่ะ มันน้ำเย็นมากเลยมาทางพี่ตี้ทางนี้มาลงอ่ะ พอแล้วลูกเล่นแค่นั้นพอ มาลอยมา
น้ำเย็นมาก
น้ำเย็นชื่นใจมากเลยค่ะ น้ำเย็นมากเลยน้ำใสมากเลยอ่ะโอ้โหใสกว่าน้ำเมื่อวานอีกเนาะ
ใช่ใส่ฝาเมื่อวาน แล้วก็จับปลาแล้วก็ตกปลาได้ด้วย
มีปลาเปล่าดูปลา
ไม่มีปลาแต่ปลามันอยู่ไกลมาก
พี่ตี้ไปไหนเนี่ย
อยู่นู่นแล้ว
เอ๊ะทำอะไร
แม่ทำอะไร อันนี้
อาต้าว่ายน้ำเลยค่ะ เล่นเลยเดี๋ยวแม่ขึ้นแล้วนะ
ทำไมลึกมาก
ไปขึ้นเลยเลยนะแม่เปียกแล้วเนี่ย แม่เปียกแล้วค่ะ
กูไม่ต้องก็เอง
ไม่เป็นไรมีโว้ย ใครลอยมา
ปลาฉลามลอยมา
เก็บเอาแว่นที่ไหนมา
แว่นไอตี้
น้ำใสมากเลยนะ
ตอนนั้น
เค็มไหม โดนอะไรอ่ะ มันเปลือกหอยเปล่า เปลือกหอยมันเยอะ
โคตรแหลมอ่ะ
เดินไปเลยน้ำเย็นจังเลย
ขอตั้ง
ไปเดินท้ายเขาสิเขาตีเอา
ถ้าตรงนี้นะ ไม่ลึกกับตาพี่เราเล่นถ้ามีชูชีพไม่เป็นไร ไปกับคิวสิไปกับคิว มาตามากับพี่ มันไม่ลึกตรงไหนเหรอ มันไม่ลึกเลยใช่ล่ะไม่ลึก จับ เยอะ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 
Wow. คิวดูต้าด้วย เย็นหนูก็ว่ายน้ำเล่นดูสิคะ ไหนว่ายน้ำให้ดูหน่อยเร็ว เออว่ายเลยแล้วน้ำมันเย็นว่ายน้ำเร็ว ว่ายน้ำจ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 ำ ไปว่ายน้ำเลยจะไปไหนอะลูกเล่นตรงนี้กำลังดีไปไหนนะ ไปไหน ตาขึ้นแล้วเหรอ ตาขาไปไหนอะ ขึ้นแล้วเหรอเล่นคนเดียวนี่ไงขอเล่นด้วยได้ไหมคะ นี่ไงพี่เล่นคนเดียวเร็วเนี่ยต้าก็ลอยน้ำสิคะ เออ ขอเล่นกับพี่นะเออลอยน้ำเล่นกับพี่ ไปโอ้ยพี่ลอยไปแล้ว เย้ โอ้ยคิวกับ Arty หายไปไหนคะ
คิวกับ Arty อยู่นู่นใช่ไม่รู้
ฮะ
หาดีเลย อุ้ยตามีทราย
น้ำใสมากโอ้ทรายขาวมากเลยนะไปดูดิโอ้ทรายสีขาวเลยเหรอคะ ว้า พี่ลอยมาชนแล้ว น้ำใสมาก
ไม่ของน้ำไม่น้ำเลย
เย้ โอ้ยจับขาแล้ว ไปเดี๋ยววะว่ายไปกับพี่เลยเออเนาะ ถามพี่ชื่ออะไรคะ พี่ชื่ออะไรคะ จ๊ะเอ๋ ชื่ออะไรนะ หนูชื่ออะไรนะคะ หนูชื่ออะไรนะคะ อะไรนะ แตงไทยโอ้ยพี่ชื่อน่ารักอ่ะตาชื่ออะไรคะบอกพี่สิ ชื่ออะไรคะ ตากีตา หนูเล่นกับพี่แตงไทยแล้วพี่แตงไทยไปแล้ว พี่ตี้กับพี่คิวไปไหนหายไปไหน ไม่อยู่ เออไม่ได้ลอยไปลูกไป แม่ก็ไปนี่ไง เออป้าก็เตะตูดไปเลยนี่ไง ไปเลย ไปเลย กางร่มไปด้วยนี่ไงไป ดึงดึงดึง ลอยไปเดี๋ยวนะพี่แตงไทยลอยน้ำไปแล้ว เออตรงนี้คลื่นมีคลื่นหนู เล่นเนี่ยลอยดีเลยลอยสนุกเออตานั่งลอยนะเออ ไปเลยเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้ว เดี๋ยว2 โมงกลับบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็เล่นน้ำเสร็จแล้วนะคะเรากำลังจะกลับที่พักแล้วใช่ไหม
ใช่
ตาสนุกไหม
สนุก
Arty สนุกไหม โอ้ดูหน้า Arty ดำมากเลยนะคะ
ตาที่ก็แดง
อันนี้เรือจะออกแล้วนะคะ คนโล่งมากเลยนะคะ
ตาแบบ
อ้าวลุงลุงไม่ได้ขับเรือลุงลงทะเล เอ้าลำไหนออก
แล้วมันออกแล้ว
อ้าวลำโน้นออกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่โรงแรมนะคะบ๊ายบาย
บายบาย
กลับที่พักก่อนบ๊ายบาย ไม่มีแรงเลย เอากล้องอยู่ทางนี้ปิดก็ปิด กล้องอยู่นี่ปั๊บ
พูดว่าน้องนั้นมีใจก็ยกซ้ายหนึ่งทีไม่อยากจะกลายความรักดีๆยกไว้ทีละกันว่า dancing The floor เห็นแล้วมันขึ้นสวรรค์แม่กันเลยยาอยากสานสัมพันธ์เรามารักกันได้หรือเปล่า ที่ก็บอกว่าพี่เป็นเสือเธอไม่ต้องเชื่อแค่ข่าวลือแต่ว่าถูกใจน้องจริง อันนี้นั่นเลี้ยวถึงได้ตามมาติงยอมรับได้แต่ก่อนเจ้าชู้พอได้เจอหนูมันต้องการแค่อยู่จะรักไม่รักช่วยบอกให้รู้ยกที่สิหนูทำใจให้การถ้าเกิดว่าน้องนั้นมีใจก็ยกทางซ้ายหนึ่งทีถ้าอยากจะได้ความรักดีๆยกขวาอีกทีละกัน You're dancing on the floor เห็นแล้วมันขึ้น
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ กดเลยกดเลย